บทสวด
มันเด้งเด้งสีเด้งเด้งไปข้างหน้าด้วยอะคุณลุง
หวย
เด้งเด้งสีเด้งเด้งให้มันสู้ซ่า
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่กวางมันคือปลาปักเป้า
มันเป็น
คาถาโชคลาภ
มันคือลูกระเบิดครับ
โพธิมหิสกะ
วีมันเป็นลูกระเบิดอะน่ารักอะ
อิทิพุนะ
แต่มันน่าจะมาในเทศกาลคริสต์มาสคุมากกว่า
อิทธิสัตโต อิทธิวายโยเอหิมะมะ
คริสต์มาสคือ
ครับ
นะกาโร โหติ
แต่มันก็น่ารักไม่สุดอะ
สัมภโว อุเยอะเย
ขี้ขาด ไอ้กวางขี้ขาด
อุ อากาสะ
ตาขาว
อุเยอะ
น้องพี่บัฟมัน
ใช่
เยอุอากาสะ อุเยอะเยอุอา
น้องพี่บัฟ
อ่อนแอ
กาสะเพียง
มันแรงมากครับ
โคตรกาก
โคตรกากคนใส่โคตรกาก
อ่อนแอ
เอาน้องพี่ดาบเผื่อน้องพี่ดาบเผื่อ
เฮ้ย อ่ะถอดเลยก่อนแล้วกัน ไม่อยากเป็นคนกาก
เอาไง เอาว่าไงดีอะโอ๊ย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 
จะดูนะเขาจะได้
เล่นโยโย่เหรอครับ
ไม่ได้ แม่ง
พีได้ลดแน่นอนดูเลยรอดู
เกลือ
เขาพูดว่าแม่งอะครับ เมื่อกี้เขาพูดว่าแม่งด้วยครับ
ใช่เหรอ
ครับ
หลอกไม่ทันแล้วเหรอเรียบร้อย
เขาเปิดได้รถไปแล้วอะครับ พี่ไม่ได้อะไรเลย
มันไม่คุ้มเลย
มันไม่คุ้มเลยวะเขาพูด
ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องเปิด พี่บอกแล้วไหม
เขาบอกแล้วว่าให้ไปไหว้ลองเอ็กก่อนสามทีอ่ะนั่นน่ะได้แน่นอนเมื่อกี้โอ้เราพิสูจน์ไง
รู้รู้เปล่าคราวที่แล้วตอนที่หนูส่งส่งส่งเลขไปอ่ะ แล้วทีเนี้ย พอรอเอ็กให้ของหนูปุ๊บหนูก็บอกเขาว่าสาธุเก้าเก้าหนูเปิดได้รถ
หนูก็เห็นได้อะไรเลย
เห็นไหม
แต่ว่าแต่ว่ารถรถหนูอ่ะ
ไม่ทั้งต้องเปลี่ยนการมันซ้ำกันไม่ได้อย่างของ
กว่าหนูจะได้อ่ะลุงรู้เปล่าว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่
สองหมื่นครับ
หมายถึงสองหมื่นลูก
สองหมื่นบาทหนูเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
โคต
แล้วหนูก็เติมอีกครั้งหนึ่งครับ
รโคตรแพงเลย
อีกหมื่นได้แค่กล่องจูนครับ
ไปอีกหมื่นไหม
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้วครับ